เออเงอเงอชาเออเอย สวัสดีจ้าสวัสดี น้องๆพี่ๆทั้งหญิงชาย ยินดีที่ได้เจอขอนำเสนอแบบไทยๆมีเรื่องจะมาบอก มีเรื่องจะมาบอกไม่ต้องกลัวหรอกไม่ยากเท่าไหร่ มันคือหมู่ฟังก์ชันและของเคมีจดจำให้ดีและเอาไปสอบได้ เอชา เอชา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 
ชา ชา ชาชาชา น้อยแน่
น้อยแน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วหรือนะ
่
ของข้าล่ะ
อ้าวแกจะร้องอะไรต่อ
เอาจะร้องสารประกอบไฮโดรคาร์บอน
อ๋อ
เออนั่นแหละ
เออแล้วไอ้คาร์บงคาร์บอนเนี่ยมันคืออะไร
แหมละอ่อนและยาวใช่นะ
เอาก็ทำให้มีความรู้ไว้ก่อน
มันคือสารประกอบที่มีไฮโดรเจนกับคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ
อ้าวก็ว่าไปว่าไป
อ่า เริ่มเลย
แกก็ร้องไปเลยนะ
เอิงเงเงชาเอิงเง เริ่มที่ตัวแรกชื่อว่า แอล เค มีคาร์บอนกับไฮโดรเจนเกาะกันไว้ พันธะเดียวแน่นเหนียวเป็นแบบสายเดียวหรือว่าเป็นกลุ่มก็ได้ ตัวต่อไปมีพันธะคู่เอามาให้ดูจงดูไว้ แอล พี นำหนึ่งค่าสองไม่มีอิเล็กตรอนจับจองหนึ่งคู่ได้ ตัวต่อไปใครมากกว่าใครเพื่อนจงอย่าลืมเลือนมันชื่อว่าแอลไค
พันธะสามเข้ามาปะปนถ้าเปรียบเป็นคนก็เจ้าชู้จะตาย เอชา
เอชา
เอชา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 
ชา ชาชาชา
น้อยแน
น้อยแน่
่
อ้าว จบแล้วไงนะ
เอ้าโอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
เอามีอะไรอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวฉันมันมีสารที่เออมีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเดี๋ยวฉันร้องให้แกร้องตามนะ
อ๋อ
เออ เออเงอเงอชาเออเอย สารประเภทแอลกอฮอล์ที่พวกคุณพ่อกินไปเซไป ชื่อว่าหมู่ไฮดรอกซิลชื่อนี้ชิวชิวจำได้สบาย
ชิวชิวน้ำมันของฉันของแกน้ำมันนะคิวคิวไง
ขอโทษจะขอโทษ ได้โปรดให้อภัย เอ้ย สารประเภทแอลกอฮอล์ที่พวกคุณพ่อกินไปเทไป ชื่อว่าหมูไฮดรอกซิลชื่อนี้คิ้วคิ้วน่ารักจะตาย
แอลคอกซีหรืออีเทอร์ถ้าหากไปเจอจงจำไว้ ความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจะเกิดลุกลามและเมื่อติดไฟ น้ำส้มสายชูที่กินกันมันคือหมู่ฟังก์ชันคาร์บอนิลไง
จำไว้เลย C O O C
แม่ไอ้นี่มันท่องผิดจะได้ ไอ้ที่ถูกก็คือ C O O S ให้ท่องจนเข็ดและจนจำได้
L O C คาร์บอนิลชื่อนี้ชิวชิวกันไป
อย่าไปอย่าไปเชื่อมันชื่อนี้ท่องทั้งวันก็ยังจำไม่ได้
ในน้ำยาฟอร์มาลีนแช่ศพพวกเราจะพบหมู่คาร์บอกซาลดีไฮ
สารคีโตนอย่าเอาไปโดนนะสะเก็ดไฟ เอชา เอชา ชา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  น้อยแน่
อ้าวจบแล้วเหรอ
เอาจบมา
แล้ว
ฉันยังไม่ได้ร้องเลย
อ้าวแกจะร้องอะไรนะอ้าวเรื่องของแกแล้วแกร้องไปเลยฉันไม่เกี่ยวแล้ว
ฉันร้องให้ฟัง เออเงยชาเออเงย เอไมกับเอมี เอไมกับเอมี
หมู่โปรตีนแล้วก็ร่างกาย
ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอพอไปเสริมเติมต่อและให้เติมใหญ่
เอชา เอชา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  น้อยแม่
โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้แกมีวิธีจำง่ายกว่านี้ไหม
มีฉันมียาดี
เร็วๆสิเอามาไว
ถ้ากินรับรองความจำดี
ๆเอ๊ะขวดอย่างนี้หาซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหนอะไรวะ นี่เองจะพาคุยกันเรื่องอะไร
เรื่องอะไรไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องสักเรื่องสักเรื่องเอาไหมเอาไหม
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
แกนี่
พอพออย่าทะเลาะกัน นี่เลยจบไม่ทันของนาทีเสียจนได้
เอชา เอชา ชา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  น้อยแน่